สวัสดีครับวันนี้เราพามาชม mix นะครับ mix อนาล็อกนะครับเป็นของยามาฮ่าแท้เลยนะครับตัวนี้ แท้นะครับเสียงใส ซิบซิบนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ราคา 12,500 บาทนะครับตัวนี้นะครับเป็น MG 16 XU นะครับ เสียงนี่ขอโทษนะครับ <laughs> เสียงนี่สุดยอดน้ำเสียงครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับมองหา mix นะครับ mix ของยามาฮ่านะครับที่นี่เลยครับ 12,500 บาทนะครับ สนใจก็แวะมาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นของ NPE C 2002 ตอนนี้มีอยู่ 4 แท่นนะครับ สำหรับท่านที่ มองหา Power Amp นะครับ C 2002 นะครับก็แวะมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ราคาอยู่ที่ 9,000 บาทครับ ต่อแท่นนะครับ แล้วก็ mix นี่นะครับอันโต้ไลท์8นะครับ ไลท์02นะครับไลท์02นะครับ ตัวนี้นะครับ 4,500 นะครับ หรือว่า Power Mix นะครับ Power Mix ของ Pro Eurotech นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับท่านที่ มองหา mix นะครับ ก็พอมีให้เลือกอยู่นะครับ ก็มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ มา NPE ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 3,500 บาทนะครับตัวนี้นะครับ 3,500 บาทนะครับ นะครับรุ่นเป็นยามาฮ่านะครับ แท้นะครับเป็น Power Mix นะครับตัวนี้ Power Mix นะครับ รุ่น 5014C นะครับ อันนี้อยู่ที่ ข้างละ500 วัตต์นะครับ ใช้งานปกตินะครับ สวยนะครับเสียง ก็ใสๆสไตล์ยามาฮ่านะครับ อันนี้ก็ Soundcraft นะครับเป็นรุ่น Soundcraft นะครับ LX9 นะครับ LX9 นะครับ สภาพสวยๆนะครับใช้งานปกตินะครับ เป็น24 Channel นะครับตัวนี้นะครับราคาไม่แพงครับ ราคาไม่แพงนะครับตัวนี้อยู่ที่ 9,000 พร้อม rack นะครับ 9,000 พร้อม rack เอา สนใจก็โทรถามได้ครับ 095-224-6497 ครับร้านพิเนตรออดิโอ นะครับหรือว่าจะเป็นไม้นะครับ ไม้แท้นะครับชั่วแท้นะครับ หรือว่าจะเป็นโต๊ะ โต๊ะตั้งมิกนะครับขาพับยืดได้เป็นสแตนเลสนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้ครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าสิเป็นนะครับ EQ DBX แท้มหาจักรนะครับเอานะครับและมาเบิ่งได้ครับ ราคาบ้านๆนะครับ สนใจสอบถามในรายละเอียดได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ พาเดินชมนะครับหรือว่าจะเป็นหน้าลาย โลเยนนะครับโลเยลเอาหน้าลาย1,000 วัตต์800นะครับ แวะมาเบิ่งได้ครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้เอฟเฟกต์ร้องเพลงช่วงนี้ เอฟเฟกต์ร้องเพลงจะขายดีมากนะครับ เพราะว่าสิไปร้องเพลงเนาะนะครับ K Power นะครับเอานะครับ Lexicon แล้วก็ Lexicon แล้วก็ Miniverb 4นะครับ พี่น้องสนใจก็โทรสอบถามได้ในรายละเอียดครับ 095-224-6497 นะครับ หรือว่าจะเป็น i 5000นะครับ ข้าว5002 L 1200นะครับ มีสองตัวนะครับ ตัว Modify นะครับ เอาสนใจก็โทร สอบถามรายละเอียดได้ครับราคาบ้านๆครับ สอบถามมานะครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ จะเป็นข้าวตัว XLS 5000นะครับ หรือว่าข้าวแท้นะครับ 3,600 แท้หมดนะครับ ก็ สนใจแวะได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 4,800 i 5000อะตอมนะครับ นะครับ i 6000นะครับ สนใจโทรสอบถามได้ครับอยู่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 ดอกลำโพงกับพ่อมีให้เลือกอยู่นะครับ หรือว่าจะเป็น rack นะครับ rack ก็พอมีนะครับ rack ก็พอมีนะครับ rack เครื่องปรุงเอ่ยนะครับก็มาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้เสียงกลางอเมเจอร์อย่างสิเนาะอเมเจอร์ สวยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ร้านพิเนตรด้วยนะครับ เสียงไกลก็มี <laughs> มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นตู้วาเทคนะครับ วาเทคตัวนี้นะครับเป็นตู้แฝดนะครับ สภาพสวยงามมากครับ เป็นรุ่น TW WT 212 นะครับ สภาพงามครับนะครับ สนใจครับเหลืออยู่2ใบครับแล้วก็มีTWV 181นะครับ ก็มีครับ เป็นตู้ใหม่นะครับตัวนั้นนะครับราคาบ้านๆนะครับสอบถามได้นะครับ มีเยอะนะครับมีเยอะ นะครับเข้ามานี่เลยนะครับ มานี่เลยครับ ตู้ AJ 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 ตู้ AJ นี่ครับ AJ สวยครับตู้ AJ สภาพสวยครับ ตู้คอลัมน์ ตู้คอลัมน์นะครับ สนใจค่ะโทรสอบถามได้ครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็น BV นะครับ PN นะครับ BV PN นะครับ มีนะครับราคาบ้านๆหรือว่าจะเป็นโทโบอีโคนะครับ นะครับสนใจโทรสอบถามได้ครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็นเสียงกลางนะครับเสียงกลางกับพ่อมี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้มอนิเตอร์ อันนี้ตู้ ของ JBL แท้นะครับตัวนี้15 นิ้ว หรือว่า18 นิ้วนะครับตัวนี้18 นิ้ว8 นิ้วนะครับ JBL นะครับตู้แท้นะครับ ของบริษัทแท้เลยนะครับ และตู้กลางนะครับ JBL นะครับสนใจโทรสอบถาม 095-224-6497 ครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็น ดอกลำโพงนะครับ ใหม่นะครับตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น 300 MB นะครับ B รุ่นนะครับ M 12 B M B M 300 B V2 นะครับเอานะครับ ตัวนี้ราคาบ้านๆครับสอบถามได้ 301 ก็มีนะครับ 201 ก็มีนะครับ สนใจอันนี้ตู้ อาร์เมเจอร์นะครับสนใจโทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 ครับร้านพิเนตออดิโอนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็อยู่ข้างนอกนะครับ ที่โกดังด้านนอกนะครับ ก็แวะมาเลือกชมได้นะครับ สำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับก็มีสินค้าให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นตู้เน็กซอนนะครับ เป็นซอนตู้มอนิเตอร์นะครับพร้อม rack ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นนี่เลยนะครับ Maxon นะครับสภาพสวยๆครับ สวยๆราคาบ้านๆนะครับสอบถามมาได้ครับ 095-224-6497 นะครับ สำหรับท่านที่มองหานะครับเป็น mix เล็กๆหรือไมค์นะครับ ก็แวะสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเนเดอร์นะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับเช้าวันที่ 20 นะครับเดือนมีนาคม 2564 นะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ